สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อารัน ยินดีต้อนรับ แนะนำตัวละคร ชายสูงอายุ ไม่ใช่สิ ทินเล แต่เขาเป็นพ่อของทินเลอีกทีนึง เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่ราชาของอาณาจักรจะชื่อเหมือนบรรพบุรุษ ก็จะเป็นทินเลที่หนึ่ง ทินเลที่สอง อะไรประมาณนี้ ก็ของทินเลผู้เป็นบิดา ก็ดูเต็มยศดี ด้วยหน้าที่แก่ แล้วมารับรู้ว่าลูกตัวเองตาย ยิ่งเครียด แต่ก็ไม่ต้องเครียดนาน เพราะว่าอากาเป้ก็มาสังหาร แล้วก็ยึดดินแดน อาจจะเรียกว่าปลดปล่อย แต่ความจริงก็ยึดเข้ามาอีกที เป็นราชาคนสุดท้ายแห่งอาณาจักรทินเล อาณาจักรเทลิน